เฮ้ยภาษาไทยด้วยเหรอ โอ้ภาษาไทยด้วยว่ะ เฮ้ยน่ารัก สวัสดีครับชาวเรสเกมท่านนี่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Overwatch 2กันอีกแล้วกับนี่เลย skin ใหม่ล่าสุดครับโอ้โหโคตรสวย โอ้โคตรสวยเลยครับนะครับผมเรียกได้ว่า LE SSERAFIM ครับมา ก็ก่อนอื่นลืมกดไลค์กด sub แชร์ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ในส่วนของร้านค้าครับนี่ฮะ มีในส่วนของราคา 6,800 นะครับ ซึ่งซื้อแยกเนี่ยจะตัวละ 2,500 ซึ่งถ้าเราซื้อแยกทีละตัวเนี่ย ราคาจะประมาณเท่าไหร่นะหมื่นหมื่นเลยวะ 2,500 ใช่ 12,000 12,500 ครับ ดังนั้น ซื้อก็ควรซื้อตัวนี้ครับ น่าจะคุ้มสุดโหแล้ว skin มันสวยจังวะ ดูดิ skin โคตรสวยเลยอะ แล้วรู้สึกว่าจะไม่ใช่ตัวละครด้วยใช่ไหม เป็นเหมือนแบบแต่งตัวไปงานดูคอนเสิร์ตของ LE SSERAFIM นะครับ อู้ดีว่าโคตรสวยเอ้ยไม่ใช่ดีว่าซอมบ้าโคตรสวยเลยอ่ะโอ้โหดีว่ะ วิบวับ โอ้โหหุ่นวิบวับจัด เทรซี่เหรอ เทรเซอร์เป็นตัวที่คนบอกว่าอะไรนะไม่ค่อยเหมือนตัวเดิมที่สุดนะเอ้ยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคนะ พอมาดูในเกมแล้วก็ skin ก็โอเคนะครับท่าเต้น นี่น่าจะเหมือนกันหมดนะฮะแค่ว่าแต่ละตัวไม่เหมือนกัน แค่คนละตัว อู้ดีจัดให้คิริโกะน่ารักมากเลยผมว่าถ้าจะซื้อนี่ควรจะซื้อแบบเต็มๆนะครับ ครับผมโอ้ดูดิ โอ้โคตรน่ารักจริงต้องซื้อแล้วว่ะทุกคนแต่ก่อนจะซื้อครับเราจะไปลุยก่อนในส่วนของโหมดใหม่ โหมดใหม่โอ้โห ดูดีจัดเลยอ่ะทุกคนไปลุยโหมดใหม่กันดีกว่าในส่วนของ arcade ครับนี่ครับ Concert Clash ครับผม ไปลุยครับ 3v3 มา Concert Clash บูซานครับผม เฮ้ยภาษาไทยด้วยเหรอ โอ้ภาษาไทยด้วยว่ะ เฮ้ยน่ารัก เทเซอร์และ โอ้น่ารักอ่ะโอ้ยดีว่ะของดี โอ้มีแบบฉากเข้าเกมด้วยฮะ โอ้เจ๋งว่ะ นี่ผมไม่กดได้ไหม ผมไม่ได้กดนะ โอเค skin สวยจัง เฮ้ยผมชอบซอมบ้าเนี่ยเล่นซอมบ้าอู้ดูดิ โอ้ skin โคตรสวยเลยอ่ะอ๋อแล้วเลือกแค่คนเดียวเหรอ Foxy James ว้า นี่คือเราต้องเก็บบัตรอีก25อ๋อนี่กระโดดเหรอ โอเค เฮ้ยน่ารักดูเป็นโหมดที่น่ารักมาก ใครขโมยอ๋อต้องมา
Somebody call.
อ๋อ
Tengo que ir.
เอาแล้ว เอาเพื่อนเพิ่งมา อ๋อต้องไปทำลายบัตรเหรอรู้ตำแหน่งจุดส่งบัตรอ๋อต้องไปเก็บบัตรแล้วก็ไปส่งปะ อ๋อนี่ไงมันจะมีบัตรกี่ใบอ๋อโอเค
Let's get back online.
เปลี่ยนตัวได้ไม่จำเป็นต้องเล่นในนี่อย่างเดียวนะโอเค
Catch you later. ¿Extrañaste?
เออ ไม่เอาดิเพื่อน ตายแล้วน่ะโอเค
That made my day. My better.
ไปไหนแล้วเพื่อน นี่คือเราต้องทำลายบัตรอ๋อจุดเปิดส่งบัตร น่าจะคือโหมด feeling แบบนี้ปะ ที่มันแบบต้องส่งอ่ะอ๋อต้องส่งของโอเค เก็บแล้วส่งของนะ อีกไปฮะ โอเคเพื่อน เอาโยนหนีไม่ทัน เล่น Tracer เหรอ ผมก็เล่นได้แค่3ตัวเนาะเล่นแค่4ตัว5ตัวนะครับ
A darle otra vez.
เรียกว่าใครที่ยังไม่มี skin นะฮะซื้อนี่ก่อนนะ
Tema comprometido.
โอเค ดีว่าอยู่ไหนข้างบนเพื่อน
Apagando las luces.
เมจครับเมจแล้วเลือดเหลือแค่นี้
Need healing over here.
เนิร์ฟดิสเลยเหรอไปละ
That party was boring. Somebody call.
ตายเพื่อนนั่นแหละสวยมาก
System compromised.
แล้วผมเดินใส่เลยครับ หุ่นมันให้แตกเพื่อน อ๋อเนี่ยต้องมาทำลายตู้นี้ใช่ไหมเอาบัตร แล้วผมไม่ให้บัตรอ่ะพี่ชายโอเค เห็นแล้ว3ใบละ ตัวไปเลยครับเลลี่มาเพื่อเราใส่ มาแฮกกันดีกว่า
Onda.
ไปไหนแล้วเพื่อน ไม่โดน แล้วมันไม่เห็นนะดิเพื่อน เทเซอร์มา ตายหมดแต่ต้องไปส่งบัตร ส่งบัตรส่งบัตรส่งบัตร โอเค
Okay, you me.
เดี๋ยวต้องเปิด <laughs> ต้องเปิดตัวด้วย10 ใบ โหส่งทีได้หมดเลย โอเค โอ้ อิโซเนรัสใส่ฮะมา มา แล้วตกฮะสวยมาก ตัวขายบัตรอยู่ไหนต่อ จุดส่งบัตรปิดแล้ว ก็คือต้องไปทำลายบัตรต่อใช่ไหมเนี่ย ทำลายทำลายทำลายเอาบัตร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 เราจะไปคอนเสิร์ตแล้วทุกคนจะไปคอนเสิร์ต เออก็โอเคนะผมแบบโหมดนี้ก็โอเคนะ มา โดนไปหนึ่งที โอ้ ต้องไปละ ต้องไปละต้องไปนู่นละ แล้วเราไปส่งเลยดิเรารออะไรอ่ะ เรารออะไรเราส่งดิครับ6 อันชนะเลยปะยังเหลืออันเดียว พอ2 อัน เล่นเท่าไหร่25ปะ โยนใส่หน้า โอเคมีเมดอ่ะ ปึ๊บแล้วก็เมดหน่อยละกันเพื่อน โอ้เลลี่เลลี่มาถอยก่อน โอเคถอยก่อนครับพี่ชาย มาดิครับ มาดิครับไม่ไหว <laughs> เล่น Tracer ก็เล่นได้แต่คือมันไม่พิ้วไง โอ้แล้วเขาวัดอะไรเขาน่ะ Tracer เล่นได้ไหมเหรอก็เล่นได้นะแต่ว่าไม่ดีขนาดนั้น
Trying to keep me out? I don't think so.
เฮ้ย มีอุ้ย อ๋อมันจะมาโยนแล้วก็เก็บเลยครับ
Got one.
อ๋อมันจะมาเก็บไอ้นี่เราเหรออ๋อโอเค เก็บเลือดก่อนครับ แล้วผมกดดิครับมาเนิร์ฟดิสป่ะ โอเคโยนขึ้นไป เก็บเลือดก่อน มาวัดกันโอ้มันวัดกันตรงนี้เลยดิ อ๋อต้องจัดการจังแรดด้วยถ้าเล่น Tracer จะเล่นได้ไหม เปลี่ยนไปเล่น Tracer มั่ง แต่ skin คิริโกะสวยมากเลย เรียกว่าโหมดโชว์ skin ฮะโหมดนี้ โอเค อันนี้คืออันใหญ่เหรอ มีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ โอเค เอาแล้ว warp ไม่ได้โอ้โห กิโซเนรัสไปแล้วเพื่อนนั่นแหละ เฮ้ยไม่เอา ยิงใครดีวะเนี่ย เรลี่มาแล้วผมเก็บกระบองมาก่อน รีคอก่อนครับพี่ชาย โยนไปเลยเพื่อน ไม่ได้เกือบแล้ว โอ้มันมีเสียงแบบวิ่ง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 แล้วส่งบัตรปิดแล้วอ๋อมันเท่ากับ10 ใบฮะ มันคืออันใหญ่กระบองคืออันใหญ่ โอเค เออ ไปไหนเพื่อน แล้วผมกดก่อนฮะผมกดก่อน เออ มันตึงจังวะ หุ่นจะแตกแล้วเพื่อน โอเค สวยมาก ไปส่งชนะเลยนี่ส่งก็ชนะเลย ส่งครับเพื่อนเร็ว ชนะเพื่อนเรียบร้อย จุดสมบัติปิดแล้วชนะครับทุกคน ถือว่าโอเคนะ ก็เปลี่ยนอุ้ยดูคนน่ารักเลย โอ้โหน่ารักจัดทุกคน โอ้ skin ใหม่น่ารักมาก ดูดิโอ้เฮ้ยผมว่าเข้าในเกมสวยมากเลยนะ โอ้ช็อตไหนอ่ะ คือช็อตตีอย่างนี้เลยเหรอ ว้า ดูเดือดจัดดูเดือดจัดดูเดือดจัด let's go let's go สักเกมนึงมา อ๋อแล้วก็มีในส่วนของรางวัลด้วยนะครับก็คือต้องเล่น นี่ไง เล่น60เกม ชนะ20เกม นี่แล้วก็มีอันนี้ถ้าชนะอ๋อส่งไอ้นี่แท่งไฟอันนี้เราส่งแล้วนะฮะ เล่นเป็นทีม โอเคมี quest ด้วยนะครับใครอยากได้ skin ฟรีสำหรับจังแรดก็ต้องมานั่งเล่นนะครับทุกคน มีหลายอันด้วยนะใช่ปะ นี่ไง มีหลายอันนะจ๊ะ มาครับผมลุยกันต่อรอบนี้อะไรดี skin โคตรน่ารักเลยว่ะ เพื่อนเล่นดีว่าหรอรอบนี้เล่น support ได้ไหม นี่เลยคิริโกะโหโคตร skin น่ารักมากนะผมว่าเรามี skin แบบสวยมาก และซื้อนะครับใครอยากซื้อครับซื้อให้หมดนะซื้อแบบ ครบเซตครับผมมา โอเคอันนี้ ลอยได้นะฮะไป
I'm with you.
โอเค เรายิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนมาเลยเพื่อนมา โอเค เอาแล้ว ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่อยู่แล้วซอมบ้าอยู่คนเดียว เอา เราจะฮิวยังไงล่ะเพื่อนโอ้โห มันทำลายนี่อยู่ โอเค โอเคกลับมาก่อน เกือบแตกกันนะคุณเกือบแตกกันนะ นั่นก็เกือบแตกเหมือนกันนัดเดียวสวยมาก อยู่เพื่อนอยู่
Enemy here.
สวยมากครับ เออ
Still be friends, right?
มันได้ไป7แล้วเหรอ เอาก็จะโยนเลยเพื่อน โอเค อยู่ก่อน
Bounce back. Be healed.
อยู่เพื่อนอยู่ เออ อยู่เพื่อนนั่นแหละเออ เออ
Infused with light.
แล้วผมจะสู้ยังไงอ่ะ แล้วผมไม่มีใครให้ไปหาแล้วดิ วิกฤตเหรอ วิกฤตก็น่าจะได้อยู่นะ ลองเล่นวิกฤตบ้างดีกว่า เออ เพื่อนต้องมาทำลายบัตรนะเพื่อน มันทำลายบัตรแล้วหรือยัง เออ ฟาดไปดิ อัลติเมทนี่หว่า โดนไปหนึ่งทีกระเด็นไกลจัด แล้วจุดยึดบัตรอยู่ไหน อยู่ขวา เออ ไม่เป็นไร โอเค ฟาดไปหนึ่งทีเซลดิซักโดนใครอ่ะ น่าจะหนี ตายสวย
EMP activated.
โดนไปเลยเพื่อนสวยสู้มัน มันส่งยังวะ ไม่รู้ส่งยัง ให้เราส่งได้เหรอเรามีบัตรเหรอ เรายึดได้แต่ไม่มีบัตรอะดิโอ้โหโคตรเศร้า โอเควิกฤตถือว่าโอเคอยู่ ใช่เราต้องไปหยิบบัตรบ้างเพื่อนไม่ได้คือเราไม่ได้หยิบบัตรกันเลย ฟาดดิ ฟาดดิครับฟาดฟาดแล้วผมฟาดไม่หยุดผมฟาดไม่หยุด โอเคหุ่นมันแตกไปแล้ว น่าจะได้ ตายไปดิเพื่อนตีตีตี สวยครับ แล้วเพื่อนเราอยู่ตรงนู่น โยนโยนโยนให้เพื่อนบัตรอยู่นู่นอีก มาเรลี่มีด้วย เรลี่มีพอดีเลยครับ ฟาดไปดิครับอย่างนี้ แล้วผมเดินใส่เลยครับมา ฟาดไปหนึ่งที ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรลงมาเลยแล้วกันสวย ยึดอยู่7 point ครับโอ้รอบนี้เดือดอยู่นะ ฟาด ฟาดไปดิ ไม่พ้นแล้วเพื่อนไปไหนแล้ว ฟาดเอาให้ตายสวยมาก บัตรอยู่ไหนเอ่ย บัตรอยู่โอ้ยบอสมาแล้ว warp หาเพื่อนป่ะไม่ warp แล้วผมตีคนก่อนอะก่อนจะตีกับ nerf ป่ะ ไม่ต้องนงต้อง nerf หรอครับ โอ้ ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน ไม่ให้บัตรหรอก ไม่เหี้ยละฟาดไปดิครับ โอเคเราเก็บไปแล้ว ดันออกมาก่อนโอ้เรลลี่ละต้องเรลลี่ละ ฟาดฟาดฟาดเข้าไป ฟาดก่อน น่าจะหุ่นแตกอยู่ โยนเลือดให้ก่อน หุ่นแตกแล้วมันกด skill ไม่ได้แล้วเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละสวยมาก ตัวนี้พออยู่ไม่เอาไม่เอา พออยู่ไหนพออยู่นู่น พออยู่นู่นพออยู่นู่นพออยู่นู่น โอเคยึดครับยึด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 15 อัน ฟาดไปส่งก่อนครับเรียบร้อย มาทำไมเล่ามาทำไมเล่าตีแล้วผมตีใส่แล้วผมตีใส่ผมไม่ nerf ดิสเลยเหรอ เขาไม่ nerf เลยอะ สวยมากตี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  ฟาดเลยครับพอเป็นแล้วผมฟาดไม่หยุดแล้วไปหมดเลยฮะ ตำแหน่งเครื่องนี่อยู่นี่เลยเพื่อนตี จะชนะแล้วทุกคนจะชนะแล้ว ตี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 สวยมาก แล้วบัตรส่งสุดท้ายไหนเอ่ย อะไรทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผม
EMP activated.
แล้วผมฮิวไม่หยุด ฟาดดิครับฟาดเอาให้ตายฮะ บัตรสุดท้ายตรงนู้นฮะไปเลยทุกคน เฮ้ยผมว่าโหมดนี้ก็โอเคนะน่ารักดี คิดปุ๊บชนะปั๊บเรียบร้อย คือเราส่งทั้งทีมปะ ชนะเลยปะ นี่ไงเรียบร้อยครบครับทุกคนดุเดือดกันไปครับ โชช้าโชช้ากันไปฮะ แต่ชอบมากเลยตรงนี้ดูดิโคตรน่ารักเลยโอ้โหกรุ้งกริ้งสุดๆนะฮะ เพชรเกมมะกล้องซ่าว่ะ นี่บิ๊กกิตครับทำไมคอมันยืดๆ นะครับผม ก็เป็นโหมดที่สนุกนะแล้วโหมดนี้ก็เล่นฟรีด้วยครับใครอยากเล่นใครอยากแบบรู้ว่า skin สวยขนาดไหนก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ skin Le Sserafim ครับก็สวยงามมากๆใครอยากให้ผมจัดเดี๋ยวผมจัดเลยนะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ไว้เห็นครับ สวัสดีครับน่ารักสุดๆเลยครับ